สวัสดีครับป๋องโซล่าเซลล์ครับ วันนี้จะมารีวิวข้อดีของมอเตอร์ brushless นะครับ วันนี้ท้องฟ้าครึ้ม แดดแทบไม่มี แต่ปั๊มเรายังสามารถทำงานได้นะครับ ยังสามารถสูบน้ำได้ นี่คือข้อดีของมอเตอร์ brushless นะครับ ฝนเพิ่งตกนะครับ มอเตอร์ DC บางรุ่น แดดเท่านี้ไม่ทำงานนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อ 0868696191 นะครับ สอบถามราคาได้นะครับ ราคาพร้อมติดตั้ง หรือว่าจะมารับเครื่องไปติดตั้งเองก็จะมีส่วนลดให้นะครับ